ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม จำลองชูชีพครับจากโฮมสเตย์บ้านปราสาท
ครับผมกฤษฎาขออนกลางครับจากโฮมสเตย์บ้านปราสาทครับ
เออเอามา
<laughs> ครับรู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาอบรมในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นความรู้ที่จะได้ไปพัฒนาโฮมสเตย์บ้านปราสาทนะครับ ก็ได้ความรู้ไปเยอะนะครับ จาก การตลาดของเราบ้านปราสาทนะครับก็ไม่ ได้ รู้จักมากนักนะครับ แต่มาในครั้งนี้ก็มาทำเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะครับ จากชัยโยครับก็ ดีใจมากครับที่ได้มาศึกษาตรงนี้นะครับเพื่อจะไปพัฒนาทำการตลาด ให้หมู่บ้านโฮมสเตย์ของเราได้ มี ลูกค้าที่เยอะขึ้นนะครับ เชิญคุณจำลองต่อนะครับ
ครับผมดีใจมากครับที่ทางการท่องเที่ยว ให้โอกาสเข้ามาอบรมในครั้งนี้ครับ พวกผม เริ่มมาจากศูนย์ แต่มาได้รับความรู้จากตรงนี้ก็จะเอาไปพัฒนา โฮมสเตย์ เพื่อให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเยอะๆชาวบ้านจะได้มีรายได้ดีๆ ต่อไปครับ
ก็นะครับคือถ้ามีโอกาสนะครับหรือทางททท.ถ้าได้จัดอีกก็จะดีครับเพื่อต่อยอดในการที่เราจะทำเว็บไซต์ของเราให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ครับก็ขอขอบคุณทโย มา ทางที่ช่วยสอนโฮมสเตย์ของเรานะครับขอขอบคุณมากครับ